สะพานพญาเต่างอย อันนี้คือฝาวัฒนธรรมตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร โอ้ จับ ลายเปิ้นก็แม่นนี่หว่าเนี่ย ข้ามสะพานมามีพญานาคมัน อ๋อ แม่นละเนี่ย เต่างอยนี่แหละ จินตหรามา
ใช่
เต่างอย เต่างอย ก็ นี่มันเคยมีคนขายหวยอะ
มันแลงแล้วเหรอ
อ๋อ เออ นั่นเพลงมันออกแล้วฮะ พญาเต่างอย ร่ำรวยมั่งคั่งโชคดีตลอดไป เนี่ย คาถาบูชาพญาเต่างอย ท่องนะโมสามจบ อิมัง ภันเต พุทธกัสสโป เถโร ไมหัง พุทธัง ปสิทธิเม ธัมมัง ปสิทธิเม ยะเต ไมหัง พุทธัง ปูเชมิ ไป พญาเต่างอย สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2555 ไปละ
วัตถุมงคลก็ได้
นี่คือเต่างอย
แล้วก็เขียนชื่อที่เขียนขึ้นมาก็ได้ตาม
399 499 เต่างอย
ครับ เรียนเชิญนะครับ หลังจากที่สักการะบูชากราบไหว้ปู่พญาเต่างอยเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดที่จะร่วมทำบุญก็ขอเรียนเชิญนะครับ เดินตรงขึ้นมาแจ้งความประสงค์ทำบุญได้ เอาใส่ดอกไม้นะครับ ครับ ขออนุโมทนาบุญพี่น้องสายบุญจากอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมทำบุญในวันนี้ ถือโอกาสมาเปิดประตูโชคนะครับ ขอพรกับปู่พญาเต่างอยนะครับ ผู้ใจบุญนะครับ ร้อยหน่วย
มันต้องยืนอย่างนี้ เต่างอยมันต้องยืนแบบนี้ เนี่ย
ครับก็ขอให้สมปรารถนานะครับสำหรับสายบุญท่านที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทั้งขาไปและขากลับนะครับ ขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไปนะครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
อ่ะถ่าย
ตั้งอ่ะตั้งก่อน
เดี๋ยวเดินสักรอบก่อนเลยถ่าย แล้วอยู่ห่มนี่ท่าก็ได้ จะเดินรอบ
เออเต่าตัวใหญ่แล้วเนาะ
อ๋อนี่เป็นบวงสรวงนี่ เป็นไหว้ตรงนี้ เนี่ยไปเชียงใหม่นะ
แม่เบี้ยไปทางไหนเด้มือนี่ บอกโอ้เป็นหอดแม่เบี้ยเนี่ย โรงพยาบาลไหน
นี่ไง เนี่ยเสียงเซียมซีใหม่เนี่ย มันดีอ่ะ คาถาบูชาพญาเต่างอย อิมังพันเต พุทธกัสสโป เถโรไมหังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม ยะเตไมหังพุทธังปูเชมิ นี่ครับ งวดนี้ ใครได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ ถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ
ครับขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่น้องสายบุญจากอำเภอพนานิคมและอำเภอเมืองสกลนคร นะครับผู้ใจบุญนะครับนางสาวละลิตานะครับดาสินความครอบครัวนะครับบ้านเลขที่60หมู่ที่2นะจากบ้านเปื่อยอำเภอพนานิคมสกลนครนะครับทำบุญเปิดประตู
ด้านนี้เหมือนจะเป็น โรงเรียนหรือ สถานที่ ตลาดอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนจะ พัฒนาน้อยหน่อย ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะครับ
อันนี้มันบอกว่ากี่กิโลเนาะ ว่ามันนั่งดูบ่ได้เหรอ
มันบ่ได้เดี๋ยวแผง
ออกหมดเลยอ่ะ
มันมืดฝนนะ
นั่นน่ะ ออกดีเลย ไม่หรอก
ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกคน ต้องมืดฝน โอ้ย
อะ
โอ้ เมฆใหญ่ขนาดนี้ โอ้ น่ากลัว
กลัวน่ะ
โอ้ ไปบ่ได้อยู่บ่ะ
ว่าได้นะ
เดี๋ยวจอด
ทำแล้วจอดเนาะ เออ กาฬสินธุ์ 138 สกล 30
นครพนมหน่อยเดียวเนาะ ตายแล้ว มืด ด้านนี้ก็มืด
ตั้งใหม่ ปรับศูนย์ใหม่
ปรับศูนย์กลาง แล้วก็โรงแรมมันจี้ไปแล้วปุ้นอ่ะ
หมายเลข 2339 ทำ 350 เมตรเลี้ยว 200 200 ปลาย
โรงแรมหยัง ชิ ชิ ชิด
ชิดโขง
โรงแรมชิดชิดโขง อำเภอธาตุพนม
เออ หั้น แม่นละ 1 ชั่วโมง โอ้ โอ้
โอ้ ยัง 104 กิโลเอง จองนครพนมมืออ่ะ โรงแรมชิดชิดโขง อำเภอธาตุพนม
เออ หั้น แม่นละ 1 ชั่วโมง โอ้ โอ้
โอ้ ยัง 104 กิโลเอง ชิดชิดโขง โอ้ เก่าๆ ไปอ่ะ แต่โรงแรมก็เก่าด้วยนะ
เออ แม่น
ไป เร็วเร็ว ไป ข้ามมา ข้ามมา ข้ามมา
เราว่าพญานาค
พญาศรีสัตตนาคราช โอ้ นี่สุดยอดเนาะ สาธุ เมื่อกี้ปล่อยน้ำเลยนะ เมื่อกี้มีการปล่อยน้ำเลยนะ
เออ นี่แหละ
ใช่ป่ะ ได้ผ่อสักกำ ลองขึ้นผ่อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเยนะ วาจายะ เจตสา วะ อิมัง สิริตะนาคราชัง อะระหัง วันทา สัมปทา สัพพะโสตถิ ภะวันตุ เม ฮะ
ไปก็ได้ ซอกกินของป้าเดี๋ยวลง
ไป
คนจะลงมา โทษนะจ๊ะ
ชอบกินอะไร ชอบกินอะไร หันมี เอารถไปก่ะ เนี่ย
รับโชคครับคุณพี่ ขอโชคให้ได้ไหมครับ
ยังไม่รับโชค
ทรงพระเจริญ ฮะ มีดฟันดาบ